สิพาไปยุ่นกลับมาหนองคาย
ของพี่นั่นแหละ
ไปบึงกาฬแล้ว
ค่ะ
บานี้กลับมาหนองคายได้บ่นี่นะครับพาไปเบิงนี่แหละครับ ทางทททนะครับสำนักงาน หนองคายสำนักงานอุดรธานีนะครับร่วมกับธุรกิจการท่องเที่ยวหนองคายและก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดหนองคายนะครับใส่รถ3ล้อสกายแล็บนะครับที่ประดับตกแต่งไฟสีสันสวยงามเป็นพาหนะในการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเขตเมืองหนองคายครับพี่น้อง นี่ละ มื้อนั้นกับประมาณ6 โมงแลงนี่แหละครับช่วงสิเปิดงานนะครับที่ลานเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ เจ้าคือ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเบิ้งดวงอีเกิ่งเบิ้งเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะฟ้าครึ้มอยู่นั่นเห็นบ่ นะครับที่ลานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี60 พรรษานาอนุสาวรีย์ป่าพ่อในเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับนายสมภพสมิตะสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีนะครับเปิดกิจกรรมเปิดเส้นทางสามล้อเรืองแสงเลาะแยงโอบแมนเลาะแลงแยงเมืองหนองคาย
ค่ะ
นะครับที่ทททสำนักงานอุดรรวมกับจังหวัดหนองคายสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวหนองคายและกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหนองคายจัดขึ้นนะครับ
ไปเบิ้งเส้นทางสามล้อเรืองแสงเลาะแลงแง่งเมืองหนองคายบัดนี้
ครับ
อันนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกของนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ค่ะนำโดยพาหนะท้องถิ่นคือรถสามล้อสกายแล็บนี่แหละพี่น้อง เพิ่นเอามาประดับตกแต่งไฟสีสันสวยงามเลี้ยวเห็นได้ชัดเห็นแต่ไกลสะดุดตาผู้พบเห็น และก็เพิ่มความสนุกสนานยามค่ำคืนด้วยนะจ๊ะ
สนุกสนานแบบว่าจังได
มีคือคักจับไฟไปน้ำกับสีฮอนๆรุ่มๆ
โอ้ว้าวสิฮ้อนไฟสอดไฟยังสิติ
นะคะมีชีวิตชีวาบ่มีไฟช็อตค่ะในยามค่ำคืนสามล้อเรืองแสงเพิ่นกับสิพานักท่องเที่ยวไปชมสถานที่ต่างๆ ที่มีชื่อเสียง และก็เป็นที่นิยมบ่ว่าสิเป็นวัดโพชัย พระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสยพระคูเมืองหนองคาย
โอ้เห็นจังซี่นี่เห็นแต่อยู่ในกรุงเทพแถวเยาวราชแถว บรรทัดทองเนาะ
อันนี้มิติใหม่
เออเพิ่นนั่นเฮ็ดสามล้อเรื่องแสงเวลายามมื้อคืนแล้วโอ้ยคนไปเที่ยวนักท่องเที่ยวมักเด้นี่
มักมักนั่งไปลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงก็ได้นะคะ ไปเบิงพญานาคคูไปจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายก็ได้คุณโจอี้
ไปกินข้าวบ้านผู้ว่าจิติ
ไปเบิงสถาปัตยกรรมสไตล์โคเรเนียน
โอ้โคโร
โคโรเนียน
โคโรเนียนโคโรเนียน
ค่ะแล้วก็ไปเบิงดื่มด่ำบรรยากาศยามค่ำคืน ของตัวเมืองหนองคายด้วยนะจ๊ะ
ครับ โดยสิเปิดให้นักท่องเที่ยวนี่นะครับเนาะเที่ยวทุกมื้อเริ่มตั้งแต่ 18 สิงหาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ โดยรถสามล้อสกายแล็บเนี่ยนะครับนำมาประดับตกแต่งสีสันสวยงามขณะนี้มีทั้งเบิดนี่ตอนนี้คือนำร่องก่อนนี่คือ 10 คัน
ค่ะ
และก็สิจอดท่าให้บริการนักท่องเที่ยวที่บริเวณลานเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 60 พรรษา หน้าอนุสาวรีย์ปราบฮ่อในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย เริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ค่าบริการคันละ 300 บาทต่อเที่ยว หนึ่งคันสามารถจุผู้โดยสารได้หลายสุดนี่คือ 6 คนนะครับ ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย 0910606781 หรือสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย 0894184393 หรือ ททท. สำนักงานอุดรธานีนะครับ หรือโทร 042 325 407 หรือที่ Facebook Fanpage ททท. สำนักงานอุดรธานีนะครับ เนี่ย
นี่ล่ะ ไปเลาะริมโขง บรรยากาศแบบนี้นั่งสามล้อสกายแล็บไป โอ้ฟินเด้
ลมตีหน้าเว้ย ติดขนตาไป
มันจะฟิน
แล้วก็ลมตีหน้าแล้ว จังสิแหม คนข้างหลังเนี่ย
ขนตาหลุดติ